สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮาสิมาทอดไข่ดาวเด้อ ว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว พี่น้อง เห็นแต่มือแม่น้องแทน เห็นแต่แอวแม่น้องแทนพี่น้อง อ้าว คือติดหม้อแบบนี้บัดนี้ อ้าว คือบ่งามวะ
บ่งาม
หรือว่าใส่ไฟแฮงโพดบ่
แม่ แม่
โอ้
อยากเบิ่งโทรศัพท์งาม
โทรศัพท์งามบ่คะ อยู่หลังตู้ มันเบิ่ง มันเบิ่งบ่ได้
อยากเบิ่ง
ก็ไปเอาในให้พ่อผู้ที่เอาให้
โอ้ย อยากเบิ่งโทรศัพท์งาม อยากเบิ่งโทรศัพท์งาม
โอ้ย พี่น้อง ฮอดบ่งามซ้ำ แตก โอ้ย เสียดาย แต่เก่าแม่น้องแทนทอดไข่ดาว มันทำไมมันเป็นแบบนี้ แต่เก่าทอดไข่ดาวมันคือเป็นแผ่น โอ้ย ตาย ดูว่าใส่ไฟแฮงเกินไปจักเนาะพี่น้อง ฝนกระตกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ฝนกระตกแต่เช้า พอตกบ่แฮง ตกพอรินแยะๆ แม่น้องแทนอยากให้มาตกอยู่บ้าน พวกอันชาวไร่ชาวนาเพิ่นดำไร่ดำนาเนาะพี่น้อง กล้ากะสิตายเบิดเลย โทรหากันพ่อใหญ่อันน้องแทนกะ โทรหาพ่อใหญ่น้องแทนกะเพิ่นว่าบ่มีฮอดน้ำดำ เพิ่นว่ากล้ากะตายเลย หนองน้ำกะบ่มี พ่อใหญ่น้องแทน หนองน้ำกะบ่มีว่าซะ รอแต่น้ำฮ่อง พ่อใหญ่น้องแทนกะ เพิ่นว่ารอน้ำฮ่อง เพิ่นว่ารอน้ำฝนนี่แหละ ก็น้ำฝน น้ำฮ่องบ่มี น้ำหนองกะบ่มี เพิ่นว่า แล้วเพิ่นว่า พ่อใหญ่ก็พ่อของเฮานี่แหละพี่น้อง พ่อของแม่น้องแทนนี่แหละ เพิ่นก็ว่าอยากดำนาเนาะ เพราะว่าบางคนเขาก็แล้วเป็นท่งเลยเนาะ ผู้แล้วก็ตายก่อนแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนบ่ตกให้เนาะ ผู้ดำนำหลังก็งาม อ้าว ผู้ดำนำหลังก็งามเนาะ ผู้ดำน้ำล้างก็งาม อาหารเฮา อาหารเช้าเฮามื้อนี้พี่น้องก็สิ มีหยังโอ้ยนี่แหละเป็นแผ่นพี่น้องหน่วยที่สองเพิ่นเป็นแผ่น เฮาเพิ่นมักแบบทอดกรอบๆนะพี่น้องเฮาเพิ่นมักทอดกรอบๆแบบ พอน้องแทนเพิ่นละสุกแน่บ่สุกแน่และพอน้องแทนเฮาเนี่ยโอ้ย เฮาเป็นคนเฮ็ดเนาะ เฮาก็ต้องเลือกเองเฮาเนาะพี่น้อง เราเป็นคนทำเราก็ต้องเลือกเองเรา เสร็จไปที่เรียบร้อยพี่น้อง ต่อไปก็ ผักกะเพราแล้วพี่น้อง ผักกะเพราหมูพี่น้อง ผักกะเพราหมูสับจ้ะ ฝีมือเฮาน่ะรับรองแซ่บ พยายามมากินน้ำแม่น้องแทนเด้อ มาหาแม่น้องแทนได้พี่น้องอยู่ปากซ่อง บางคนก็ถามว่าแม่น้องแทนอยู่แถวใดเนาะอยู่แถวปากซ่องเด้อพี่น้อง หมู50 บาทกินได้สองเทื่อ พัดได้สองเทื่อ นี่แหละพี่น้อง โอ้ยเหี่ยน้ำ ใส่ถั่วพี่น้องบัด อันนี้คือ ใบกะเพราพี่น้องเขาเก็บมาล้างมาแล้วเรียบร้อยเฮาก็สิเด็ด ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนให้เด้อจ้าป้าลุงก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อที่เขามารับชมช่องน้องแทนแล้วก็คนใหม่คนเก่าเนาะ บางทีก็อาจสิคนใหม่เขามารับชมก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้า บางคนก็เพิ่นก็ถามว่าแม่แทนเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่แถวปากซ่องนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดอยากมาหาก็มาหาได้เลยเนาะแล้วก็ เฟซของอัน เฮาก็ชื่อแม่น้องแทนพี่น้องผู้ใดอยากเข้ามา ผู้ใดอยากเข้ามาหันทักมาหาเฮาเนาะ ก็ชื่อเฟซ ก็แม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย <coughs> น้ำมันหอยกระเบิด เบิดจะเอาปวดไหม นะพี่น้อง ใส่รสดี ใส่ผงนัว อันนี้ผงนัวพี่น้อง ใส่ส่วนเดียวพอ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง ออกหวานๆนะพี่น้อง ออกหวานๆนัวๆ แล้วก็ใส่ใบกะเพราตามลงไป แล้วก็ซีม <laughs> โอ้ยหอมเด้พี่น้องเอ้ย เด้พี่น้องเอาใส่เบิ่งหน้าตาเด้อ นี่พี่น้องเห็นบ่ ผัดกะเพราสีมือแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย เป็ดจังได้ เป็ดตาแซ่บบ่
ไม่แซ่บเลย
เป็ดตาไปเปิดร้านได้บ่พี่น้อง ว้าวพี่น้อง ไข่ดาวแล้วก็ผัดกะเพรากินกับข้าวเจ้าจ้าแซ่บๆพี่น้อง
แม่มังทำบ่เอาโฮนโฮน
แมลงวันก็หลายหลายมาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า มื้อนี้ก็อาหารเฮาก็สิประมาณส่ำนี้แหละ มากินข้าวกับบรรยากาศดีดี บรรยากาศฝนตกรินเลย
แม่ไง
พ่อน้องแทนกินหวาน กินหวานขนาดนี้ข้าวจะหมดไหมเลย
มึงทำอยากกิน
กินยัง
กินหวาน
อ๋อกินหวานก็กินอ้าวในบัวบักหลาน
ไม่
ไม่
มากินดิ
มาทำตัว
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
มาหน่อยครับ
มากินข้าวน้ำกันเด้อ อันนี้ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา น้ำจิ้มมันเด้
หวาน
น้ำจิ้มมัน
ห่วยนี่มีแต่น้ำปลาพอได้บาดนี่น้ำจิ้มบักฮะมันเห็ดขวมขึ้นนี่เด้ ไปเอาน้ำปลาผมมา เอามา ฝนกระตกพี่น้องเอ้ยฝนตกรินแย่ๆขาแข้งไปแข้งมากอะเปียกแหละ
เฮ้ยน้ำปลา เฮ้ยน้ำปลาสุดแล้ว เฮ้ยน้ำปลาสุด
เอาจานมานำเด้อโอเคเออนั่นแหละนั่นแหละเอามา เอามาให้ยังรสดีนะลูก
เดี๋ยวเอามาให้
โอ้ยมันบ่แม่นแนวใส่เด้
เดี๋ยวเอามาให้เกี่ยว
ลูกชายกันเลยอยากกินคือกันพี่น้องเอ้ยมีลูกชายสองคนได้ผู้ใหญ่กับผู้น้อย ผู้น้อยนะคือบักตูบ
นี่
เออนี่ทะลี่ทะลี่นี่คือยัง
เอานี่ เอานี่
ทั้งกินข้าวทั้งกินหัวอาหารพี่น้องเอ้ย
อย่าเอาอันนี้ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้ก็ให้ตัวนี้ก็ให้ตัวนี้
โอ้ย ลูกขาลูกคอม เอา
พ่อ พ่อ เอา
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 จำเบิ่งดู แซ่บบ่ ฮะ
แค่
แซ่บก็บอกปลาลุงดีๆติแหละ บ่ฮอดบ่ทุญาปลาลุงเลย
เห็นพ่อเห็นแม่
เห็นพ่อเห็นแม่แล้วเฮ้ย รถเขาพาพี่น้องเขาเอาดินมาลง
เบิดกว่าแสนน่ะ
ใช่เลยสิใช่พอแสนมันก็เป็นแสนพี่น้องเอ้ย แต่ปูมันก็30,000 30,000ปลายเลย เฮ็ดคอกงัวใหม่พี่น้องเอ้ย ปอกไข่ให้ลูกชายก่อนแม่งแค่น่ะทากินน้ำล้างดอกพี่น้อง ปอกไข่ลูกชายกินก่อน ให้พ่อน้องแทนกินขา ฝนตกเล่นแง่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 เน็ตเฮาก็บ่มี ฝนตกแบบนี้คิดฮอดยามไร่ยามนา คิดฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ส่วนพ่อของแทนมาเฮ็ดนาอยู่ เมื่อบ่เฮ้ย
มาบ่
เมื่อบ่ซั่นใช่
บ่ได้ดู
พ่อของแทนน่ะบ่ดูแล้วปีหน้าปีในพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนยังบ่แล้วเฮือนเฮาก็แอ้มก็ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยแอ้มก็คือตอนเฮาอยู่บ้านแล้วยังก็ได้ซ้ำนั่นแหละพี่น้อง เก็บเงินก่อน เก็บเงินยังบ่ได้เงินอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บเงินก็ยังบ่ได้เงินอยู่ หาไปเรื่อยๆเนี่ยพออยู่พอเซา พออยู่พอกินก็พอเลยเนาะพี่น้อง หาเพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน <coughs> น้องแทนก็กินเก่งเก่ง ไข่นกกระทา นกกระทามันเป็นตัวอะไรเฮ้ย
คือกันแล้วก็นกขุม เนื้อตัวใหญ่ ตัวส่ำไก่
แม่น้องแทนบ่เคยเห็นแม่น้องแทนก็เลยถามพ่อน้องแทนพ่อน้องแทนบ่เคยเห็น
มันคือไข่
มันคือไข่ยังลูก ไปกินมัน
เอา ก็ไข่ ไม่เคย
ข้าวเหนียวดำ
ไม่เคยกระลอกแม่ ไม่เคยกระลอก
หืม
ไม่เคยกระลอก
กระรอกมันบ่มีไข่เลยลูก
มันมีแต่ลูกบอกกระลอก แม่มันคือไข่นกกระทา
แม่น้องแทนซักผ้ายามใดฝนตกตลอดพี่น้องเอ้ย แต่แม่น้องแทนบ่ซักก็แดดเปรี้ยงๆบ่พอแม่น้องแทนเอาผ้าไปซักก็ฝนก็ตก
ทำมันแก่ ตก
ให้แม่กินแล้วก็ต้องกิน
ไป
ข้าวเหนียว
แม่มาช่วยกินถูกเลย
กินนะ แม่ผลิตกับมัน
เนี่ยแต่ เริ่มทำเหล็กกับมัน
ได้พี่น้องเพื่อแก้ลูกชายหาแก้ไข่ให้ลูกชายแล้วนะ พอแค่อิ่มแล้ว บ่ว่ายังไลฟ์คลิปหน้ากะ อย่าลืมเข้ารับชมช่องน้องแทนเด้อในได้กะคนใหม่คนเก่าในได้กะขอขอบคุณล่วงหน้า FC ทุกๆท่านที่เขามารับชมช่องน้องแทนเด้อกะขอบคุณ FC ใหม่พร้อมเด้อที่เขามารับชมเพิ่นว่าอัน
จบ
เพิ่นก็ถามว่าแม่น้องแทนอยู่แถวใดอัน เป็นอันเพิ่นว่าห้องก็เขามาเบิ่งก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามารับชมช่องน้องแทนอย่าเพิ่งกายไปไกลมากกะอย่าขอค่ะขออย่าขำโฆษณาก็แล้วกัน <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า
เรื่องลวง